สวัสดีค่ะทุกคนคะเป็นไงบ้างกี้ใช้เขาเรียกอะไรนะวิทยายุทธพิเศษหายตัวมานะคะเร็วไหมเมื่อกี้ยังอยู่ที่บริเวณตรงจุด ที่กี้รอรถอยู่ตรงที่บ้านอยู่เลยนะคะโชคดีว่ารถวิ่งเร็วด้วยนะคะวิ่งเร็วคือไม่ได้จอดรับคนทุก เขาเรียกอะไรนะทุกที่ทุกจุดอะคือถ้ามันจอดหลายๆจุดติดติดกันอะเราก็จะมาช้าหน่อย เรามีเวลาอยู่นี้ประมาณ ไม่นานนะคะทุกคนเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันเสาร์ นะคะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่คิดด้วยซ้ำว่ากี้จะได้มานะคะป้อมเพ็ชรจริงๆเราเคยมาที่นี่กันแล้วนะคะป้อมเพ็ชรแต่ว่าเนื่องจากว่าอยากจะมาให้มันเสร็จสิ้นไปนะคะเพื่อที่ต่อเนื่องเนี่ยนะคะเราจะได้ไปที่บริเวณป้อมถัดไปคือป้อมประตูจีนนะคะทุกคนคะเมื่อวานคลิปสุดท้ายทุกคนคะนี่ป้อมเพ็ชรนะ เห็นไหมคะกี้เหล่ไปข้างๆเห็นมีคนกำลังเดินเข้ามาในบริเวณนี้นะคะซึ่งไม่แปลกหรอกค่ะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะบริเวณด้านข้างเนี่ยจะมีเป็นที่พัก รู้สึกเหมือนจะเป็นร้านอาหารด้วยชื่อเดียวกันกับป้อมเพ็ชรนี่แหละนะคะอยู่ตรงข้างๆเนี่ยคนก็จะเยอะแถวนี้มันอากาศดีด้วยค่ะทุกคนนะคะ ก็ บริเวณตรงจุดนี้นะคะทุกคนเมื่อวานนี้เราไปยืนกันอยู่ตรงโป๊ะตรงนั้นทุกคนจำได้ไหมคะศาลาเล็กๆตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ศาลาแดงๆหลังคาแดงๆยาวๆอันนั้นจำได้ไหม แล้วจริงๆแล้วอ่ะเมื่อวานอ่ะก็เดินไปตรงโป๊ะนั้นหน่อยหนึ่งพอดีพอดีนะคะมีคนมาให้อาหารปลา แล้วอย่างที่บอกอ่ะ คือ กี้ไม่ค่อยอยากไป เขาเรียกอะไรนะถ้าเกิดมันมีคนเขากำลังทำอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะเลี่ยงดีกว่าเรามาวันหลังก็ได้เราไม่ได้ให้เขามาเที่ยวกันก่อนละกันอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งเราต้องใช้เวลานานไงคะประมาณนี้อ่ะโอเคเอาเข้าเรื่องเลยละกัน คือป้อมเพ็ชรเนี่ยเรามากันหลายรอบแล้วนะคะไม่ต้องพูดเรื่องประวัติอะไรกันแล้วนะคะแต่กี้จะมาร์กจุดให้ดูเฉยๆว่าถ้าเรานับตามเข็มนาฬิกาไล่เรียงมานะคะจากบริเวณป้อมแรกที่เราไปกันมาคือป้อมปากชัยวัฒนารามที่บริเวณพระตำหนักศิยาลัยใช่ไหมคะถัดมาเป็นป้อมสัตตกบนะคะเราข้ามป้อมสุภรัตน์ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยวกกลับไปใหม่เพราะอันนั้นเป็นป้อมที่สร้างตอนปลายกรุงศรีนะคะถัดมาจะเป็นท้ายสนมเป็นท่าขั้นเป็นป้อมประตูเข้าเปลือกถูกไหมคะ พอป้อมประตูเข้าเปลือกเสร็จแล้วต่อไปเป็นป้อมมหาชัย ป้อมมหาชัยเสร็จเป็นป้อมหอรัตนชัยเป็นป้อมปากคลองวัดประดู่ตามมาเลยเรื่อยๆเลยนะคะเป็นป้อมหอราชคฤห์แล้วเมื่อวานนี้เราไปเบรกกันที่ป้อมปืนนะคะที่มันอยู่ใกล้ๆกันกับป้อมหอราชคฤห์เราก็เลยต้องไปยืนดูอยู่ตรงวัดเชิงตรงด้านริมนู้นนะคะสูงๆอันนั้นคือวิหารของหลวงพ่อโต นะคะเมื่อวานกี้ก็เข้าไปกราบท่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าจะเข้าไปกราบท่านเนี่ยต้องตัดใจถ้าจะมาถ่ายต้องมาถ่ายถ้าจะไปไหว้ก็ต้องไปไหว้เอาสักอย่างหนึ่งเอาหลายๆอย่างไม่ได้นะคะมันหัวสมองรับไม่ไหว <laughs> ข้อมูลมันเยอะเมื่อวานเราก็พูดถึงเรื่องหลวงพ่อโตกันแบบน้อยมากจริงๆแล้วประวัติของท่านเนี่ยมีเรื่องต้องพูดเยอะจริงๆนะคะทุกคนคะ อันนี้เป็นป้อมเพ็ชร นะคะ อย่างที่กี้บอกว่าเดี๋ยวพอเราหลุดจากป้อมเพ็ชรนี้ไปนะคะ วนไปตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ ทุกคน มันจะไปสู่ป้อมต่อไปของเราคือป้อมปากประตูปากคลองประตูจีน ป้อมนี้ไม่เหลือร่องรอยแล้วเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงบริเวณแถวแถว บิ๊กเขาเรียกอะไรนะคะโลตัสเอ็กเพรสใช่ไหมที่อยู่ตรง ท้ายๆโรงเรียนจิรศาสตร์ จุดนั้นเราคงไม่น่าจะไปปั้นจิ้มปั้นเจ๋อมากตรงนั้นได้หรอกนะคะ เพราะมันเป็นที่ของเอกชนเขาไปแล้วกี้ก็ไม่อยากไปยุ่งด้วยนะคะ แล้วพอเลยถัดไปก็จะเป็นป้อมอีกอันหนึ่งคือปากคูจาม อันนี้น่าจะไปได้ เพราะมันติดกับมหาลัยราชภัฏพระนครศรี Ayutthaya นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหามหาลัยเขาคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วให้เราเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วป้อมสุดท้ายของเราเดี๋ยวเราจะไปเบรกกันที่โรงเรียนยอแซฟนะคะ แล้วกี้จะพาทุกคนเข้าไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์ด้วยนะคะ โอ้ดูสิ3 นาทีทำเวลาได้ดีมากเลยดิฉันอ่ะถัดมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันไปต่อเนื่องกับจุดที่เราไปเบรกไว้เมื่อวานนี้นะ ทุกคนคะ อันนี้มันคือป้อมที่มันเหลือเป็นโบราณสถานที่ทางกรมศิลป์เขายังไม่ได้มาบูรณะให้มันดีขึ้นมา แต่กี้คิดว่าเขาคงไม่ได้คิดจะเขาคงไม่ทำให้มันดีขึ้นมาไปกว่านี้หรอก อันนี้คงเป็นแบบนี้แหละ ไอ้ส่วนที่เขาบูรณะมันคืออันนี้ เนี่ยอันนี้นะคะ เนี่ย เหลืออยู่ประมาณ 3 ด้าน ปกติมันมี 6 นะคะ แล้วมันจะวางปืนใหญ่ได้ทั้งหมดอ่ะ8กระบอกอย่างที่บอกนะคะ ป้อมเพ็ชรคือป้อมที่มีความสำคัญที่สุดในจำนวน 16 ป้อมของกรุงศรี Ayutthaya ของเรานะคะ แล้วก็ยังมีสภาพที่หลงเหลืออยู่ค่อนข้างมากกว่าที่อื่นๆ จริงๆ ป้อมประตูข้าวเปลือกมันก็เหลือเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าป้อมประตูข้าวเปลือกเนี่ยกี้มองว่าด้วยพื้นที่ต่างๆ เนี่ย จะพูดว่าไงดีวะคือจุดนี้มันใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา มันเป็นจุดของแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันเห็นไหมคะ ป่าสัก เจ้าพระยา แล้วก็เจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ถูกไหมคะ แถวๆนี้มันก็เลยอากาศดีนะคะ นอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วก็ยัง ชิวๆอ่ะนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีร้านดัง ๆ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อย่างที่กี้บอกชื่อเดียวกับป้อมนี่แหละนะคะ ร้านเขาอะนะคะ อ่ะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นโบราณสถานที่มัน เหลืออยู่ โอ้โหใช้คำว่าเหลืออยู่น่าสงสารมากเลยอะ มันเหลืออยู่แล้วกันอ่ะเนี่ยค่ะ จุดนี้แหละ ก็คือเป็นร่องรอยของตัวป้อมนะคะ เคยพูดไปหลายรอบแล้วว่า แต่เดิมเนี่ย ป้อมเนี้ยมันจะเป็นโค้งๆคือโค้งทำตามแนว ของริมแม่น้ำ จุดนี้ที่ข้าเอาไหมคะ แต่พอมาในยุคของสมัยสมเด็จพระมหาธรรมรา ไม่ใช่สมเด็จพระมหาธรรมราชาเดี๋ยวนะพี่ตัวสัญญูอะใครว่า อ๋อพระมหาจักรพรรดิ ได้มีการทำป้อมเพ็ชรขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็เลยเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะอ่ะ โอเคค่ะ โอ้ยคิดถึงวัดนิเวศธรรมประวัติมากเลย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราค่อยไปกันอีกนะคะ ทุกคน พระราชวงศ์พระราชวังบางปะอินนี่ไม่ได้ไปมากี่ชาติแล้วก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย <laughs> อากาศดีมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ6 นาทีหอมปากหอมคอนะคะกี้จะไม่เดินไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูเรื่องป้อมเพชรละเอียดละเอียดไปย้อนดูที่เคยพามาหลายรอบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนภารกิจในการสำรวจป้อมปราการรอบเกาะกรุงศรี Ayutthaya ของเรานะคะ วนมาถึงป้อมนี้แล้วนะคะคือป้อมเพชรของเรานั่นเองแต่แลน เห็นไหม มากี่รอบก็ไม่เบื่อค่ะทุกคนป้อมนี้สวยนะคะมันสวยแล้วก็ ทางการเขามีการบูรณะอยู่ตลอดเวลาของเขาแหละ นะคะ จำได้ไหมตอนที่มันน้ำท่วมเนี่ยนะคะ มันท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะทุกคน ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะนี่ประตูรูปอาร์คนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเลยออกไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ป้อมประตูจีนนะคะพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยววันนี้กี้จะกลับบ้านแล้วนะคะเนี่ยค่ะจุดนี้ค่ะที่เขาเข้ามาถ่ายภาพกันบ่อยๆ เป็นรูปทรงประตูแบบอาร์คนะคะจะมีในช่วง Ayutthaya ตั้งแต่พระนารายณ์ท่านลงมานี่แหละนะคะรัตนโกสินทร์เราก็เจอบ่อย รูปวัวรูปอาร์คนะคะพวกนี้ไปที่วังนารายณ์ก็เจอเยอะนะคะแม้กระทั่งไอ้ร้านกาแฟอเมซอนที่เปิดใหม่ตรงสาขาปตท.ตรงแยกจิรศาสตร์อะเมื่อก่อนปตท.นั้นมันยังไม่มีอเมซอนใช่ไหมตอนแรกเขาทำเป็นร้านกาแฟอเมซอนขึ้นมาประตูของเขาว่ามันก็เป็นรูปอะไรนะโวลกีบบัวนะคะประมาณนี้ เนี่ยค่ะไปค่ะทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะในส่วนของป้อมเพชรนะคะป้อมปราการสำคัญมากๆเลยของกรุงศรีแล้วก็ ดีใจเหลือเกินที่มันยังเหลืออยู่นะคะเนี่ย ดูแลตัวเองดีๆนะ <laughs> บอกโบราณสถาน <laughs> ดูแลดีๆนะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ป้อมประตูจีนค่ะทุกคนกับภารกิจสำรวจป้อมปราการรอบเกาะกรุงศรี Ayutthaya ของเรานะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมกี้มาสภาพนี้จริงๆตั้งใจจะไปซื้อไข่ที่ตลาดเสนาไม่รู้อัปหิตัวเองมาอยู่ป้อมเพชรได้ไงเหมือนกันนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ